สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้นะเกิดหลากหลาย feedback มากเลย อะไรอะเอ คือเรื่องของเรื่องก็คือเกี่ยวกับประเด็นที่ทางช่อง3น่ะให้โอกาสในงานแฟนคอน First Fan Con LingOrm ครั้งแรกอะที่จัดที่เมืองทองธานีให้โอกาสสำหรับคนที่ไม่ทันได้กรอกรายละเอียดข้อมูลตอนซื้ออะคือซื้อได้แล้วนะ แต่เขาให้เวลาแค่ภายใน1ชั่วโมงเรารีบมากรอกชื่ออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้กรอกเว้นทิ้งไว้นะคะ เมื่อวานใช่ไหมเขาให้โอกาสเมื่อเที่ยงถึงเที่ยงตั้งแต่เที่ยงวันนี้จนถึงบ่ายโมงป่ะ เอจำเวลาไม่แม่นนะแต่ทำไปเมื่อเช้ารู้สึกจะให้เที่ยงถึงบ่ายโมงแค่อีก1ชั่วโมงใครที่พลาดครั้งที่แล้วมีไปกรอกหรือยังคะใดๆคือแฟนต่างชาติเห็นปุ๊บแล้วแบบไม่สบายใจไม่ค่อยโออึนๆมึนๆเลยเจอประกาศนี้เข้าไปทำไมอะเอเขาบอกว่ามันจะเป็นช่องทางในการให้พวกที่แบบกะจะซื้อมาขายต่ออยู่แล้วอะก็คือพูดง่ายๆว่าตั๋วผีอะมันได้โอกาสเพิ่มเติมหรือเปล่าทำไมทางช่องทำอย่างนี้ก็กฎก็ชี้แจงอย่างชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วนี่คือต้องบอกอย่างนี้ตามความเข้าใจของเอนะมันมีทางใช่มันก็คิดอย่างนั้นก็ได้ก็คือมันเป็นโอกาสนะคะให้กับเปิดโอกาสให้กับพวกที่จะซื้อตั๋วมาเก็งกำไรใหม่อ่ะได้มีเวลาในการแบบไปขายแล้วก็มากรอกข้อมูลของลูกค้าอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีของคนที่แบบพลาดจริงๆผู้บริสุทธิ์แฟนคลับ LingOrm ผู้บริสุทธิ์ที่แบบไม่ได้กรอกภายใน1ชั่วโมงจริงๆคือไม่รู้เพราะต้องบอกก่อนแฟนคลับ LingOrm นี่มีหลากหลายเจนหลากหลายวัยมากมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมอ่ะยังไงนะคะอ่ะมาดูกันหน่อยละกันก่อนอื่นค่อยๆไล่เรียงกันไปนะอันแรกเป็นประกาศจากหนึ่งในบ้านคู่ LingOrm นะคะแต่ไม่เดี๋ยวนะอันนี้จากไหนอะบ้านไหนอะบ้านไหนอะเดี๋ยวเอขอขยายใหญ่นะมาจากบ้านไหนเอแต่เป็นบ้านคู่ LingOrm น่ะแต่เอไม่แน่ใจน่าจะเป็นบ้านที่จีนอีกบ้านหนึ่งนะแต่ไม่ใช่บ้านที่เราเห็นกันเรื่อยๆนะนะคะเพราะเขาทำออกมาเป็นประกาศภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะคะแต่ไม่ใช่บ้านคู่ LingOrm เบส CN ไม่ใช่นะนี่อีกบ้านหนึ่งบ้าน LingOrm เยอะที่จีนอะบ้านเดี่ยวก็มีบ้านคู่ก็ ก็มีหลายบ้านนะมันไม่ใช่บ้านเดียวอะนะเขาประกาศอะไรอะเขาบอกอย่างนี้ค่ะคำชี้แจงจาก เขาบอกเสียงจากแฟนๆหลิงออมขออย่างนี้แล้วกันคำชี้แจงมันอาจจะเนาะ เสียงก็คำชี้แจงนั่นแหละ เขาบอกแฟนๆชาวจีนนะคะให้การ support ในการพัฒนาของหลิงออมด้วยความกระตือรือร้นและความเป็นมืออาชีพอย่างจริงใจมาโดยตลอด ทางเราหวังว่าแฟนๆทุกคนจะได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆในบรรยากาศที่เป็นธรรม <laughs> ฟังก็พอรู้แล้วนะว่าเขาจะเมงเรื่องอะไร อย่างไรก็ดีในระหว่างขั้นตอนการซื้อบัตรคอนเสิร์ตล่าสุดในประเทศไทย เราขอระบุปัญหาที่ เราคิดว่ามันเป็นปัญหาซึ่งมีดังต่อไปนี้นะคะ หลังจากเริ่มเปิดจำหน่ายแล้ว หลังจากเริ่มเปิดจำหน่ายตั๋วได้ไม่นาน นะคะ ตั๋วบนเว็บไซต์ปรากฏว่าขายหมดอย่างรวดเร็ว ทำให้แฟนคลับหาซื้อได้ยาก ขณะเดียวกันมีพวกขายตั๋วผีตั๋วเถื่อน ใช้วิธีทางเทคนิค กักตุนตั๋ว และเอามาขายต่อในราคาที่สูง ถามว่าจริงไหมเอว่า อันนี้เอก็ไม่มีหลักฐานอะไรเป็นรูปธรรมแต่เอคิดว่าจริง มันจะไปหมดอะไรเร็วขนาดนั้น เอว่าลำพังแฟนคลับหลิงออมคนทั่วไปนะ ที่ไม่ได้ใช้ทริคใช้บอทใช้เครื่องมือทางเทคนิคอะไรอ่ะ เขาก็จะค่อยๆซื้อค่อยๆกดกันนั่นแหละ นะ แต่นี่อะไรมันหายวุบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันแลดูแปลกไปปะ มันเป็นไปได้นะ ก็แฟนคลับหลิงออมเยอะแยะ แต่เอว่า ไม่รู้สินะ เอว่าไม่น่ามีคนเอามาทำกำไรตรงนี้แหละ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวก่อนนะ เขาบอกว่าและ แทนที่จะ ประมาณว่าป้องกันหรือว่าปราบปรามตั๋วที่ถูกนำมาขายต่อโดยที่แบบพอขายเสร็จ พอซื้อเสร็จเราไม่ได้ระบุข้อมูลอะแทนที่จะปราบปรามเป็นไงล่ะกฎนี้ มันใช้ได้เนอะประมาณว่าพวกที่ซื้อตั๋วเถื่อนไปอะมันต้องกรอกข้อมูลให้ชัดเจนภายใน1ชั่วโมงอะถ้าคุณไม่กรอกก็คือว่าถ้าตามที่เขาเขียนก็คือถือว่าสละสิทธิ์ตามกฎตั้งแต่แรกถูกปะ นะ ทางนี้เขาบอกว่าแทนที่จะปราบปรามพวกตั๋วที่ซื้อไปได้แล้วแบบไม่ได้ระบุข้อมูลอะ กับแบบเอ้าให้โอกาสในการมากรอกข้อมูลเพิ่มเติมวันนี้ เนี่ยเท่ากับเป็นการเปิดช่องทางให้พวกนั้นน่ะขายตั๋วผีอะได้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมด้วยขณะเดียวกันแฟนคลับต่างชาติ ก็ต้องเผชิญกับ ขั้นตอนในการรับตั๋วและการขายต่อที่เข้มงวดยิ่งขึ้น เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางช่องข้อแรกจะตอบสนองต่อปัญหาข้างต้นอย่างเปิดเผยและโปร่งใส คำพูดมันก็ดูดีเนาะแต่วิธีปฏิบัติจะได้รับไหมจะไปยังไงอะตอบสนองยังไงอะใช่ไหม ขอให้ตอบสนองต่อปัญหาข้างต้นอย่างเปิดเผยและโปร่งใสอุ้ยช่อง3ไม่ทำหรอกจะทำยังไงก่อนถามเอก็ยังจะทำยังไงก่อนอะโปร่งใสเปิดเผยยังไงอะ ข้อ2ขอให้จัดทำกลไกการซื้อตั๋วที่มันแบบว่ามั่นคงยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของแฟนๆทุกคน ใครที่เป็นขาประจำดูพวกซื้อบัตรเรื่อยๆอะนะอย่างทางเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเขาทำกันยังไงบ้างคะมาเสนอแนะได้นะ โอ๊ยเกาหลียังโดนเลยเหรอคะใช่ไหมเกาหลียังโดนเลยใช่ไหมอย่างของแบ็คพิงค์มีพวกอย่างนี้เหรอมีไหมเอก็ไม่ได้ติดตาม ลึกเท่าไหร่อะแบ็คพิงค์โดนไหม ที่มานะแบ็คพิงค์ก็แสดงคอนเสิร์ตที่ไทยอะมีไหมเอาง่ายๆอย่างนี้เลยของน้องลิซ่ามีไหม เขาแก้ไขกันยังไงเขาป้องกันกันยังไงคะ เขาบอกนอกจากนี้เราขอเรียกร้องให้แฟนๆทุกท่าน อย่าซื้อตั๋ว ที่ถูกเอามาขายต่อ หรือว่าเขาเอามาขายต่อในราคาที่สูงเกินเดี๋ยวไม่มีคำว่าหรือค่ะถ้าอยากซื้อตั๋วผีก็คืออย่าซื้อเลยไม่ว่าจะถูกจะแพงก็อย่าซื้อค่ะ แต่มันเป็นหนทางเดียวเลยนะ ที่แบบ บางทีถ้าแบบจนนาทีสุดท้ายอ่ะเขาขายตั๋วแพงไปแล้วไม่มีคนซื้อจริงๆเขาอาจจะมีการลดราคาไง แล้วพวกคุณจะหักห้ามใจไหวไหม ทำเหมือนไต้หวันน่ะไม่ดูก็คือไม่ดู ถ้ามันจะมาโขก นะราคาค่าตั๋วแบบว่าอย่างเงี้ยไม่ดูก็ไม่ต้องดูเห็นไหมตั้งแต่ครั้งนั้นที่ไต้หวันน่ะก็ยังไม่ได้ดูหลิงออมอีกเลยนะหลิงออมก็คือเท่ากับไปแสดงที่ไต้หวันแค่ครั้งเดียวเองนะหลังจากนั้นกำลังจะไปแสดงโดน ก็ใครที่ทำให้หลิงออมไม่ได้โดนแสดงที่ไต้หวันก็แฟนคลับไต้หวันตัวจริงของหลิงออมเองแหละเขาบอกตัดใจคุณทำอย่างไต้หวันได้ไหม พวกคุณทำตามแฟนคลับไต้หวันได้ไหมล่ะ เนาะถ้าทำได้ปัญหานี้จะลดน้อยลงเอไม่กล้ารับปากว่ามันจะหายไปเลยมันก็จะค่อยๆลดลงลดลงจนไม่มี ใช่ไหมถ้าซื้อตั๋วผีกว้านซื้อมาอ้าวขายต่อไม่มีใครเอาอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำได้จริงเหรอ คนไทย คุณลองถามใจตัวคุณเองอะนะถ้าเขามาบวกเพิ่มแบบไม่แพงคุณเอาไหม อดใจไหวไหมเนาะ พูดยากต้องทำให้ได้อย่างพี่สาวไต้หวันน่ะ นะแต่อันนี้เขาก็คือรณรงค์ขอเรียกร้องแฟนๆอย่าซื้อตั๋ว นะที่เอามาขายต่อหรือขายต่อในราคาที่สูงเกินในข้อความนี้เอเห็นว่าถ้าจะทำแล้วก็คือไม่ซื้อเลยค่ะไม่ว่าจะราคาสูงเกินหรือสูงหน่อย นะคะ ยังไงนะเราอย่าไปเสียเงินให้พวกตั๋วผีเลยก็ซื้อ live streaming กับช่อง3แล้วกันช่อง3ยังไงก็เจ้าของคนไทย เนาะเขาบอกเรามาร่วมมือกันเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมบรรยากาศในการ support LingOrm อย่างดีแล้วก็ยุติธรรมกันเถอะ สรุปยังไงเอ สรุปก็คือ เขาไม่เห็นด้วยที่ช่อง3เปิดโอกาสให้มีการมากรอกข้อมูลอีกครั้งในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอรณรงค์เรียกร้องแฟนๆทุกท่าน คือถ้าไม่อยากให้มันปัญหานี้มันยืดเยื้อเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัดจบวงจรนี้ค่ะ ไม่ว่า แต่เขายังให้โอกาสนะ ไม่ว่า คือเอว่าตัดจบไปเลย คือไม่ซื้อต่อในราคาไหนก็ตามไม่ซื้อต่อนะคะ แต่เนี่ยเขายังให้โอกาสว่าไม่ซื้อต่อหรือไม่ซื้อต่อในราคาที่สูงเกิน คือยังให้โอกาสให้ซื้อต่อได้ในราคาที่สูงนิดหน่อยอย่างนี้หรอ อันนี้ไม่รู้ไปตีความกันเอาเอง แต่เอรณรงค์ว่า ถ้าเอาก็คือเอาจบอ่ะ นะ ไม่ซื้อเลยดีกว่าค่ะ ไม่ว่าจะราคาไหนแล้ว เดี๋ยวมันจะค่อยๆตัดวงจรนี้ไป เอก็อยากรู้ของแบ็คพิงค์เป็นยังไง ใครรู้มาบอกหน่อย เขามีปัญหาอย่างนี้หรือเปล่า แบ็คพิงค์นี่ยิ่งแล้วใหญ่ทั่วโลกใช่ไหม อันนี้ก็บอก แล้วคือคนจีนอะส่วนมากก็ เอว่านะ เบื้องหลังแบบ big boss จริงๆ คนที่สั่งให้ซื้อตั๋วผีกว้านซื้ออะไรอย่างนั้น ก็คือคนจีนนั่นแหละ เพราะว่าเงินเขาถึง คนไทยมีไหมเอ คนไทยอาจจะแบบโดนนอมินีจ้างมาอีกที เขาจะเป็นนอมินี เอมองนะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นในลักษณะนั้น อันนี้มาดูคอมเมนต์ค่ะ บอกว่า หวังว่าช่องจะเคารพแฟนๆชาวจีนด้วยนะ เคารพอยู่แล้วค่ะ ช่อง3เคารพอยู่แล้วค่ะ ไม่ใช่แค่แฟนชาวจีนค่ะ แฟนๆทุกคนไม่ว่าจะประเทศไหนนะคะ อันนี้คนจีนบอกว่า แฟนๆต่างชาติทุกคนประสบปัญหาในการซื้อตั๋วผ่านช่องทางที่ถูกต้อง ก็คือเขาเจอปัญหาในการซื้อตั๋วผ่านนั่นแหละนะคะ เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่า All Ticket เนอะ โปรดปฏิบัติต่อแฟนๆทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน แล้วก็แท็กไปที่ช่อง3เนอะ ก็ยังไงล่ะ ก็ยังต้องเป็นอะไรที่ต้องรอดูอ่ะ ต้องไปศึกษาแฟนคอนใหญ่ๆอ่ะ อย่าง แบล็คพิงค์ เขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือคนจีนเขาไม่ค่อยโอในการให้โอกาส ก็กฎก็ออกมาชัดเจนแล้วไงว่าต้องกรอกภายใน1ชั่วโมง แล้วทำไมยังแบบนะ ทำไมยังให้โอกาสในการมากรอกเพิ่มในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่ามันยิ่งเป็นการนอกจากเป็นไม่ใช่การปราบปรามตัดวงจรตั๋วผีแล้วนะ ยังยิ่งไปแบบไปส่งเสริมอีกอ่ะ เพราะเขาบอกกรณีอย่างนี้ตั๋วผีได้ใจเลย เนี่ยหลังจากประกาศช่อง3เมื่อวานใช่ป่ะ ที่เปิดโอกาสให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมได้ เขาบอกทำไมช่องถึงต้องให้เวลากับพวกตัวแทนจำหน่ายที่น่ารำคาญพวกนั้นด้วย ก็คือหมายถึงพวกตั๋วผีนั่นแหละ ทำไมทางช่องต้องไปเอื้อโอกาสให้ด้วย คือกลุ่มที่กรอกไม่ทันภายใน1ชั่วโมงแล้วมากรอกภายในวันนี้ มันมีทั้งกลุ่มผู้บริสุทธิ์แล้วก็กลุ่มที่เป็นเนาะตั๋วผีไง ก็คือถ้ามองอย่างนี้นะ ถ้าเอาแฟร์ๆก็คือครั้งถัดไปช่อง3ก็ต้องเล่นไม้แข็งอะเนาะ กฎเป็นกฎอะ ก็ กฎเป็นกฎแล้วก็คอย ก่อนวันจำหน่ายบัตรอาจจะย้ำอีกทีว่าต้องกรอกคือทำโพสต์ต่างหากมาเลยอ่ะเป็นข้อความก็ได้ไม่ต้องประกาศแล้วบอกว่า ขีดเส้นใต้เลยว่าต้องกรอกข้อมูลภายใน1ชั่วโมงไม่งั้นถือว่าสละสิทธิ์ทุกกรณี จบคือกฎต้องเป็นกฎเนาะถ้ามันแบบว่าให้โอกาสมันก็ครั้งนี้อาจจะยังครั้งแรกนะไม่ครั้งแรกแล้วนะนี่มันหลายครั้งแล้วนะใช่ไหม แต่ครั้งต่อไปกฎต้องเป็นกฎแต่อาจจะย้ำก่อนวันที่ซื้อตั๋วอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ แล้วก็ต้องผ่านทุกช่องทางที่คาดว่าแฟนๆทุกเพราะว่าแฟนคลับหลิงออมเยอะไงทุกเจนน่ะก็ต้องแบบย้ำทุกช่องทางอ่ะจะมาแค่ใน X อะไรอย่างเงี้ยบางทีใช่ไหมบางคนก็ไม่ได้เล่น X เขาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย นะก็ต้องย้ำกันแบบขีดเส้นใต้เลย ไหน ส่วนมากแฟนๆชาวต่างชาติพอเห็นประโยคนี้ก็บอกพอเห็นประกาศที่ว่าช่อง3เปิดโอกาสให้กรอกข้อมูลได้เพิ่มอ่ะเขาบอกว่าสาบานได้เลยว่าฉันไม่สามารถจริงใจกับใครได้เลยเมื่อฉันเจอ แถลงการณ์เนี้ย ทำไมคือในหัวมีแต่แบบ why what happened อะไรคือกฎก็บอกชัดเจนแล้วนี่จะได้เป็นการตัดวงจรแล้วแบบ ก็ตัดสิทธิ์คนที่ไม่ได้กรอกใช่ป่ะแล้วแบบจะเปิดอีกรอบนึงให้ซื้อขายใหม่อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะอันนี้เองก็ไม่รู้นะก็คาดหมายไปมั่วๆนะถ้าเป็นการตัดสิทธิ์ใช่ป่ะแล้วมาเปิดขายอีกครั้งมันก็มีค่าธรรมเนียมที่ต้องไปใช้กับ All Ticket เพิ่มอีกอ่ะอันนี้ก็เลยแบบให้โอกาสอีกครั้งนึงอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เอ็มไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่คิดว่าทางช่องเขา ก็คงมีเหตุผลของเขาแหละแต่ว่าครั้งต่อไปเอมองว่ากฎก็คือกฎอะเนาะไม่งั้นมันจะแบบ มันจะดูแล้วแบบมันไม่น่าเชื่อถืออะ เนี่ยหลายคนไม่เห็นด้วยเลยนะแฟนต่างชาติเขาบอกถูกต้อง ช่อง3ก็แค่ยอมให้พวกนักเก็งกำไรพวกนั้นอุ๊ย ก็คือพวกนั้นแหละที่มันแหกกฎก็เลยทำให้ต้องแหกกฎที่ตั้งเอาไว้ก็คือตกลงช่องก็คือให้โอกาสกับพวกตั๋วผีอ่ะเขามองกันอย่างนั้นไงแฟนๆชาวต่างชาติไม่ใช่แค่จีนแล้วนะเนี่ย เพราะว่ามีแฟนคลับทุกมุมโลกจะมาหาหลิงออมครั้งนี้ค่ะคุณพอเขาเห็นประกาศนี้เขาก็แบบนะทั่วโลกนะอันนี้ไม่ใช่แค่แฟนจีนแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะในเว็บไซต์อ่ะมีคำแนะนำชัดเจนเลยนะว่าแต่ละคนอ่ะซื้อตั๋วได้สูงสุด4ใบและแต่ละใบต้องมีชื่อนามสกุลหรือหมายเลขหนังสือเดินทาง ดังนั้น ถ้า เดี๋ยวนะ ถ้าไอ้พวกตั๋วผีพวกนั้นน่ะมันซื้อตั๋วเยอะไปขนาดนี้คือกว้านซื้ออย่างนั้นน่ะ ชื่อของตั๋วเหล่านั้นมันจะมีแค่ชื่อเดียวอย่างนั้นหรอ แล้วทางช่องก็รับซื้อด้วยหรอมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ เขาก็อาจจะใช้ชื่อโนมินีอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไปก่อนไง เนาะเขาไม่ใช้ชื่อเดียวหรอกใช้ชื่อเดียวมันก็ระบบมันตรวจจับมันก็รู้แล้วก็ฟาวอะสิใช่ไหมมันมีโนมินี อันนี้บอกไม่เห็นสมเหตุสมผลเลยอะ ทำไมพวกตั๋วผีจะต้องชนะแต่เพียงกลุ่มเดียวอะนะประกาศนี้ผมกล้าพูดเลยว่า สุดท้ายแล้วนะเผลอๆไม่มีการตรวจสอบบัตรประจำตัวใดๆด้วย เพราะว่าแลดูเหมือนแบบไม่มีเวลาแบบมั่วๆเลยใช่ไหมหน้างานเขาคิดว่าเห็นไหมเขาเลยมองไปว่าทางช่องจะมั่วๆด้วยซ้ำตอนตรวจอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเหมือนกับว่าทางช่องก็พยายามจะสร้างกฎเกณฑ์ที่ดีขึ้นมานะแต่จริงๆแล้วมันคือการสร้างช่องโหว่ในภายหลัง อย่าให้เขาดูถูกนะดูถูกในที่นี้คือดูไม่ผิดนะเขาก็เลยมองไปว่าเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาหน้างานจริงๆนะก็ตรวจตั๋วแบบมั่วๆอีกอะไม่ได้ตรวจรายละเอียดข้อมูลอะไรอย่างงี้เอาจริงป่ะหน้างานที่บอกว่าตรวจบัตรประชาชนตรวจพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากมัน 12,000 ที่นั่งนะ แล้วอย่างที่เอบอกที่เอไปรู้มาใต้ดินเขาก็มีขายพวก บัตรประชาชนปลอมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคุณมันมีทำค่าใช้จ่ายไม่แพงด้วย เขาก็ยอมอยู่แล้วแหละแหมขนาดตั๋วผีตั้งแพงเท่าไหร่เขายังยอมซื้อกับอีแค่บัตรประจำตัวปลอมหรือหนังสือเดินทางปลอมเขาก็ยอมอยู่แล้วแหละมันไม่แพงเลยอะแล้วถามว่าช่อง3จะต้องตรวจขนาดแบบโอ้โหมีเครื่องมาตรวจอ่านสแกนบาร์โค้ดอะไรอย่างนั้นเลยไหมก็คงไม่อะก็คง ไม่รู้สิเอก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่เขามองไปอย่างนั้นแล้วไงเนี่ย inter fan ต่างๆมองแบบสงสัยพอถึงหน้างานก็นั่นแหละก็หน้างานอะก็แบบคงจะมั่วๆเข้าไปได้อีกอะ เนี่ยเขามองไปว่าทุกอย่างเลยดูมั่วๆไปเลยเพราะขนาดกฎที่ตั้งเอาไว้อย่างชัดเจนตอนแรกเพื่อป้องกันปัญหาตั๋วผีหรือว่าการโกงอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ กลับกลายมาแบบให้โอกาสอีกอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าช่องอ่ะให้เวลาไอ้พวกตั๋วผีอ่ะ จะได้มีเวลาในการขายตั๋วที่พวกมันกว้านซื้อไปแต่ไม่ยอมปล่อยตั๋วให้กับแฟนคลับพันธุ์แท้อย่างพวกเราเลยเหนื่อยหน่าย <laughs> เข้าใจป่ะเขามองกันเลยว่าโอกาสเนี้ยที่ช่อง3เปิดโอกาสให้ไปกรอกข้อมูลเพิ่มเป็นการเปิดโอกาสให้ตั๋วผีแต่ทำไมไม่เปิดโอกาสให้แฟนคลับตัวจริงที่แบบ นี่แฟนคลับจริงๆนะเว้ย ทำไมไม่เปิดโอกาสให้พวกเราบ้างคือแบบถ้าใครทำผิดกฎก็ตัดสิทธิ์ไปเลยไหมแล้วก็มาซื้อขายกันใหม่แฟร์ๆอะไรอย่างเงี้ยเขามองอย่างเงี้ยนะหลายคนก็แบบหงุดหงิดว่าหงุดหงิดหงุดหงิด คือเขาก็มีความหวังไง ก็ดูตามกฎแล้วมันต้องมีคนเสียสิทธิ์แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย คนนี้มาบอกหยุดบ่นเถอะทุกคน เชื่อในการตัดสินใจของบริษัทเถอะ อันนี้ให้เกียรติช่อง3บอกหยุดบ่นเถอะช่อง3เขาคงมีแผนอะไรอยู่อ่ะนะเชื่อใจช่อง3เถอะ นะ ถามว่าหยุดบ่นไหมหาไม่เป็นผลค่ะ มาต่ออีกบอกเนี่ยมันเป็นข้อได้เปรียบที่นี่มันเป็นการเอาเปรียบแบบไม่ยุติธรรมเลยอะ อย่างที่บอกพอกฎมันไม่เป็นกฎทุกคนเขาเลยแบบ เนาะเขาเลยแบบนั่นแหละ หลายคนตั้งคำถามแต่ว่าทำไม แล้วกฎต่างๆที่ออกมาตั้งแต่แรกมันจะมีไว้เพื่อ ถ้าจะต่อเวลาให้พวกขายตั๋วผีอะ นับว่าเป็นแผนที่แบบ งี่เง่ามากเลยอะนะคะ บอกฉันก็แค่อยากจะหัวเราะแบบเหมือนคนบ้าไปเลยคือแบบ มันเห็นชัดๆว่าเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้พวกตั๋วผีไง เนาะมันก็คิดกันได้อะนะเอกลับมองว่ากลุ่มที่จะได้ประโยชน์ตรงนี้ในการแบบ ได้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมอะก็นั่นแหละผสมปนเปกันอยู่ในนั้นแหละทั้งตั๋วผีเอยแล้วก็ผู้บริสุทธิ์แฟนคลับผู้บริสุทธิ์จริงๆก็มี คละเคล้ากันไปนะคะ มันจะแก้ยังไงก็คือทางแก้หรอครั้งนี้ก็คงอย่างนี้ไปแล้วล่ะแต่ครั้งหน้าเอมองว่ากฎต้องเป็นกฎแล้วกฎข้อไหนที่สำคัญก็คือ ต้องย้ำอีกทีก่อนวันซื้อขายจริงอ่ะคือบางทีกฎมันเยอะแยะมากมายเอาที่แบบ นะเพราะว่าพอวันนั้นเอจำได้วันนั้นที่เปิดขายตั๋ว แล้วทางช่องเขาก็รู้เลยนะ เขาก็มาย้ำอีกเขามาย้ำตอนที่ขายตั๋วไปแล้วอ่ะ นะในวันนั้นเลยอ่ะที่ขายตั๋วบอกว่าเฮ้ยคนที่ได้ตั๋วแล้วอ่ะอย่าลืมไปกรอกด้วยนะชื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ไปย้ำในวันนั้นนะคะซึ่งมันอาจจะไม่ทันการแล้วไงจริงๆก็ทุกอย่างก็เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์แหละวันหลังก็ให้รู้ว่าต้องย้ำ ก่อนซื้อขายตั๋วไม่ต้องย้ำหลายวันนะย้ำไปวันที่ก่อนที่จะเปิดก็ได้เปิดขายหรือยังไงก็ได้หรือย้ำบ่อยๆก็ได้มันจะได้เนาะจะได้รู้ๆกันแล้วก็นั่นแหละแล้วก็ทางรายการของช่อง3เองอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยก็คอยบอกกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลิงออมเขา อันนี้มันเป็นงานแฟนคอนครั้งใหญ่จริงๆอ่ะเอว่าช่อง3ไม่เคยจัดมาก่อนป่ะ มันใหญ่เนาะก็ไม่เป็นไรอะค่ะครั้งหน้าก็หวังว่า เท่าที่สรุปได้นะเอขออนุญาตอย่างนี้ละกันก็คือกฎต้องเป็นกฎแต่ว่าก่อนที่วันจะซื้อขายจริงอะไรอย่างเงี้ยย้ำข้อเอาข้อแบบที่ต้องย้ำจริงๆอะเพราะบางทีแบบคุณเคยได้ยินป่ะคนไทยอ่านหนังสือไม่ครบ7บรรทัดเดี๋ยวจะโดนฉันนี่แหละที่ไม่ได้กรอกแต่ฉันอ่านครบนะแต่มันลืมใช่ไหมมันยุบยับไงคุณกฎอะไรมันยุบยับบางทีตัวเล็กๆเขาก็ขี้เกียจอ่านอะไรอย่างเงี้ย เอนี่แหละจะทัวร์มาลงเขาอ่านครบแล้วแต่เขาตกหล่นแต่ยังไงเอก็ขอยืนยันว่ากฎก็ต้องเป็นกฎอะนะเพราะว่าเรารู้นี่มันมีหลายคนที่พลาดโอกาสในการซื้อตั๋วครั้งนี้เขาก็กำลังมีความหวังเล็กๆว่าจะต้องมีคนแบบว่าเสียสิทธิ์แน่เลยแล้วอาจจะเปิดขายมาอีกรอบเขาก็เสียความหวังตรงนั้นน่ะ <laughs> ไม่รู้อาจจะมีคนก็ยังไม่รู้อีกนะว่ามากรอกได้วันนี้ก็อาจจะเสียสิทธิ์จริงๆก็มีไม่เป็นไรนะคะ เราลุ้นได้ทุกวันค่ะชีวิตอยู่ได้ด้วยการลุ้นค่ะเอว่าต้องมีคนเสียสิทธิ์แน่เลย หรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เขาให้เวลาอีกแค่1ชั่วโมงนะ ก็เกินพอแล้วแหละก็ถือว่าช่อง3อารมณ์อร่วยสุดแล้วแต่ครั้งหน้าเอว่าไม่ต้องอารมณ์อร่วยแล้วก็ได้กฎก็คือกฎแต่ย้ำให้ทุกคนรู้เท่ากันเหมือนกันทุกคนแล้วมันจะแฟร์กับทุกคนแค่แบบคนไทยได้กดก่อนตอนช่วงเช้านี่ก็โดนแบบอะไรอ่ะ แต่บางคนเขาก็ดีเขาเข้าใจอย่างเงี้ยเขาว่าก็คนไทยเป็นเจ้าภาพอ่ะเป็นแม่งานก็ต้องให้เกียรติก็ได้ก็โอเคแต่หลายคนเขาก็อะไรฉันก็รักไม่แพ้คนไทยนะฉันก็รักหลิงออมไม่แพ้คนไทยนะก็ว่ากันไป อันนั้นอ่ะก็ต้องเคารพทางช่องเขานะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะใครคิดเห็นว่ายังไงช่อง3ทำถูกยังแน่นอนค่ะ ทำอะไรมันก็ไม่มีถูกใจไปซะทุกคนหรอกนะงั้นก็แล้วแต่วิจารณญาณดุลยพินิจของช่อง3ละกันนะ ก็แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงควรจะยังไงก็นำเสนอได้เนาะ ทุกคนนะมา brainstorm กันบางทีมันอาจจะเกิดไอเดียดีๆเอมองว่า ไปดู ตามแบบนะพวกคอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่าง Blackpink อะไรอย่างเงี้ยเขามีปัญหานี้ไหมใครอ่ะหลายคนนี่ตามมาจาก Blackpink เคยเป็นแฟนคอนไปตามดูคอนเสิร์ตเกาหลีอะไรตั้งหลายคนอ่ะโอปป้าโอปเปอร์อะไรที่มาอะไรอย่างเงี้ยมาแชร์กันได้นะว่าของเกาหลีเขาทำยังไงแต่วันนั้นได้ยินคนก็บ่นนะของเกาหลียังแก้ไม่ได้เลยของคนไทยหลิงออมหมอไม่เหลือเขาก็พูดกันอย่างเงี้ยนะ เท็จจริงประการใดมาร่วมแชร์กันได้นะคะข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ